สบายดีนะผู้ชมมันนี่ก็เป็นอ่กีบิเศษเนาะได้มากินข้าวนานุเนาะน,านี่กินข้าวกับบอลนนแล้วก็พ่อบุญไทยสบายดีนะพ่อเดอ้อสบายดีเออปากินข้าวกันนี่เดี๋ยวลูกอีกนอีกอีกกิน,นด้วยโอ,โอ,โอ้อันนี้เป็นเขาเป็นมัดเป็นมัดเลยพี่น้องห้าอยากเนาะนี่เบามานำก็ได้กิน น่อันนี้ก็แกงสิ้นหมูพี่น้องเอ้ยโอ้โชคดีเหมือนนี้นะโดยสิ้นหมูปลาเนาะออันแม่นกแม่นกเด็ดโบไปกินน้ำกัดหนึ่งไปกินน้ำกัดเนาะเอ้ยนี่เนาะเอาสมเนาะไปให้ชื่นมืออ่่อเอ้ยนี่โดยลูกโอ้เขาน่ารักเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อันนี้มากินข้าวจังซีลราพี่น้องเอ้ยเนาะอือือนี่ เขามีเขาวัดได้อาเบิ่งมั้บ่วัดเอาเข้าไปอ้เข้าก่อนบักใหญ่เนาะห้องกใหญ่บักใหญ่คนอ้าวบ่มาอีพ่อจับอ้พี่น้องุเขาน่ะอกใหญ่พอพ่อกใหญ่เอาลูกๆเอาต้นนอยเอบ่ลูกเอาต้นนอยเอดอีพ่อจต้นใหญ่นี่ทามนี่เจ้าต้มุอยู่ฝั่งนั้นเนาะกําลังต้มกันนี่ทามมากินข้าวเด้อ มาย่าตักเรามากินกันเฮ็ดเนาะเอาออกบ่เออๆโดยเอาออกก็ได้ลูกเสร็จ้มาเด้อบัดน้กลังเอาออกเลยจะไปพุ่นบ่มากินกันเนาะกินนํากันเออมากินนําานี่แหละอ่าได้วดีโอนํากันเนาะพี่น้องกันนะพี่น้องเออู้นํากันโดยๆเข้าอันนี้เป็นเก่งเิงนํากันเออแม่นๆๆ ไปห้าไปห้านำกันโดยทายประชาคมมื้อนี่คิตกไลยว่างไลยบนหนึ่งคมตกหมดเายตกไปดับเนอะยหยยใกญ่แบบเดเขาม่เออมามามาเขามาเขามาโนนโนนมาเขามาโนนมาเาี่น้ำไอยฮะเนี่ยเอออีกทีคนเดียวไปให้ฮุกเอาคนเดียวไปสิคนเดียวไปห้ฮุกเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสนอ เออเขนี่ยกินข้าวผู้เดียวเนี่ยบอนโดนนี่เนาะเอ่าโอ้กินข้าแล้พักเออเฮ้ยเดี๋เฮ้สาวเพื่อโอ้บอนโ่นก็กินนี่เนาะอืออันนี้ก็เป็นต้มข้าวพี่น้อยนี่อันนี้เป็นการซิมูนี่โอ้

พูลมัดพูลมัดเลยจับปัดแม่ไอซ้มเจ็บเอ้เจ็บอะไรไอซ้มมาให้เป็นหัวนี่เนี่ยกินี่เนี่ยเนาะอืมอืมมากินข้าวยำเพื่อนในบ้านเพื่อนอันนี้ก็ลูกจอมลูกยองลูกมกมกดาจอมใจบุญยังเนี่ยบุญยงเนาะมุญยงไปยงมาไม่ยบุญยงไอยงใส่ซอบุญตึมบุญยง

อืมเอกินนําลูกยงก็แล้วบ่แก่นี่ว่าแก่กินมื้ออื่นเนาะสิสิบ่หมดเนาะนี่อบ่กินนําเด้อลูกเด้ออยาไปเดีวมันคือสิบ่หมดัดใหญ่พุ่นน่ะอืมกินนํากันเลยน่อืมจกินจังซี่ด้น้องกันเชิญหยิบเลยบ่อืม

โอทึง่งเฮาในบ้านพี่น้องเลยเนี่นี่ในบ้านพน้องนี่ก็มีในบ้านพี่น้องเลยเนาะนี่ในของกินเขาอู้แจ้งดีเนาะนีะ่เนาะแจ้งดีนะอืมแซ่บเว้ยอืมแซบครับว้าวอือขึ้นเด่นโบเมนขึ้นเด่นเลยด้วยอนี่โบเมนเศบเนาะ เจบนสะหากลังคื้อมาม่ามหไม่นี่นั่งดีมหามิงเกอเหียพอู้ปกัะขาหนึ่งเอาปุ่นยิงช่องบาทโอโห้เฮ็ดดบดเก่งเก่งเก่งลักมากลักมากมาช่วยมาข้ามเนี่ยต้องเลยห่อข้นน้ำแจ้งมนึงกับเปมาอืเปมาแล้วพออีกทิ้งทักัโต โอืมไปโ่ายคูนขึ้นมาขมาเราแบ่งมาให้คูนแดมคนไปคายหรอช้นตะพานไปายอืมบเอ่อเชือกหเอาเอาตอีช่วยคนี้อชวยให้เอาชวเอาอืมกชิ้นมูให้เอาไปตะพานหว่เอาอืม เป็นง่าแห่มีเข้าแหถวไงไม่ยังเออเขาเข้ายังเข้าฝ่านเข้าท่าย่อเอาพี่น้องไอวิธีชีวิตเจาเนาะเจะมาหาฮอดฮอนกันอะไรจไอ้ายเอ้าป่าอือนี่แหละชีวิตที่ชีวิตกจพี่น้องเนาะกจ้าห้ากินเนาะคันบ่ห้าเขาก็บุกินนี่คือน้องเขาอยู่ป่าเนาะ Bao nhiêu phao chạy bóng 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 chạy ้นอดว่าแ่เทุกมือจะขายได้เงินได้เงินไล่เลยค่ะชื่อเรืองเราที้เนาะคนชิ้เราไ่ทอดเนี่ยละกแต่ห้าวัานละกนไม่มาได้บอกไม่เนาะมีมามันนอนตามพื้นนพืนได้ทได้ิ้นี่แต่ลเมื่อแต่ขายอไก็แต่เมื่อได้ทิ้นนีก่ะแต่ละเมื่อแล่เนื้ มันเพ่มเนวราผมเนี้อไปเนื้อตั้มการนอยู่อันมันเชมมันนอนไปหออ่านนอนคอยช่เขาบเือมด้ี้เีเฮาอีกกอกขีเนาะเขาขีกันเกินสมมติเขามาให้นาเ้าได้ในข้อขอนเนี่ยพูดลก็ให้เนายบ่บ่เฮือแล้วนอกขอกีที่เนาะขาวนาเานอกนี่คอพูนะฮือเฮ้าพู่นคอเฮ้าขาก็เฮือเลยพอดี ดิแย่งบึงน้ากั้นนะอือันนี้ท่านเอาข้อแล้วเขาบังเขาบังโอ้แซบเนาะนู่นเนาะเขากระมันพี่น้องเลยนี่นี่ก็เป็นนั่งมูปลาพี่น้องเลยนี่ตมซีมือข้องอันแม่เบานู่นแซบแซบโอ้สร้างกว้ง่ะแซบไล่นี่ซีมือเพื่อนน่ะเนาะแม่มันลุกไงแม่มันลุกไงแม่มันลุกหน้อยจ้า ຫືເນາະຟູດຄູບັ້ນນັ້ນບໍ່ຮ້ອນແລະອືບໍ່ຮ້ອນເນາະລ້ານນອນແຮງກໍໄດ້ກິນຊີນນີ້ນີ້ອືໄດ້ຊີນມືກມດອລກ້ອກ มสางบบบนภาเนี S <S ่ยนี่ภาษาไม่งบอบนเาาเียบ่มีติบตมีต่มูนตุมูปาร์ทกทกวนตอนี้เมื่อคืนเมื่อคืนรพักตงนูที่นี่าต้องไวบอกยันยัมูไล่เนาะยันยันี่เนาะอไปยยนรูช่วยไมค่อยไป ไปคือลูกทำมอินูน่นนะไปกันามื่ขึ้นเอาไปพื้นอีกพอไปป้าโถยจันทรเยันว่าจา้ะมามันเดินมาจนเดึกพู้น่ะจนเดึกอันนกอพองเจ๊จ๊ะอย่างน,น,นี้ยมันมาอ่ะอืมพอทำมันมีพื้นนะเปืนพืน้นไปนำลกูกแหยลูกนี่กินไ,ได้เ้าโตบริษักเม์่อทํทำเสือคบกินเลย

โอ้แสบเลยแสบเลยฮะอิ <The> film, ่มแล้วเนี่แแสบลลยแสบเลยสุด้องเนาะปลาเขาสมเคษเนาะกินอยู่ปลาอืม่แสบลลยอายุงอันอีพ่อเมื่อพาไปตัดพมเด้อทำอย่าวหรอกเป็นตอนอี่พ่อจะขึ้นนึ่งเนาะ ไปบกระตุ้น <c oughs> ไปตัดพรมงาม <โฮ S 1> อิ่มแล้วหรือยิ่มแล้วเหรอีพ่อกินหมดเลยขึ้นมดแล้วอันนั้นเด้อโน่นเกลือมาหน่ยเด้ออืมอันนั้นลูกล้างแล้วไปล้างลูกอะไรอืมยังให้บอกบอกไอพ่อเป็นยังไงครังลุกไปล้างมือพี่น้องเลย

<laughs> đây mà, Để mà. Để bỏ. Ô, này này này. <laughs> nên này này. nên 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 nên

Nè, nè, nè Hả? Hả? Ồ, cho nó ốc Nè, nằm bên đó mặn Ôi, ôi Hả? Hả? À, bữa ơi, ôi, ôi, ôi áo leo khúc bà bên đó Ơ, Nó múc trời ra bò Hả? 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 bằng Hả? <laughs> này người tham gia mất cảm giác như mùa lùi đông mẹ mùa đắp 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 mùa đắp

ได้นขึ้นบจะอาม่นนไ้าดลูกบนนันแะซีนาอะไลูกเอ้ซีน่าธรรมสมการกินอยู่ของข้ากาเป็นชาชีละไพี่น้องเอ้ได้สัมผัสกับตัวจริงของข้าาเขาต้องได้เฮยแต่เดาต้องกินน้ำเนาะเขากินเขาต้องกินน้ำพี่น้องเอ้เพราเขาบานตะลี้รตตามพีน้องเอ้ถ้าเขาเท็ดย่งเขาก็โปร้ใจเหาเนาะ หมอนี <anc> okay. ่ก็เจ้ามาน้อยกินเลยกินเลยกินเลยนี่กำลังจะกินข้าวแล้วหมาก็มาด้กินซ้ำนี่ต้นอันนี้จะเป็นบันท่าปูผักเขาเมื่อกี้เนาะจะได้นู่นยิ่มแล้วเนาะยิ้มเถอะเออมันนี่ลูกจอมเนี่ยก็ลูกไสยยงจะนอนนั่งนี่พี่น้องเลยเห็นบอกจะอ่า ยังเก็ตรมุ่งหวนพุ่งไจิตตก็ได้เนาะดหมดตอรหันก็ได้นั่นนี่ได้จอมไปนำพั่งไปนอนนำพั่ไปมีอย่างตกพ่อบุปผันนอนนะมันนอนมันขึ้นแคบตอนนั้นหลับพุ่งเป็นเดกเป็นเกกนอนนำพ่อบปนอนบนนาำบนนกไปนอนนำแมยหแย่ฮันจากูฝากไว้เครื่องฮัน แต่จริงเข็ได้นนะ่ะย่านกิ่งลุงน้อยพี่นลงลงั่นเนาะการพนักนอนนำพี่ชายพนักนอนเป็นนันน <Okay. S 1> ่นเนาะโบพนัน,สน,น,นเนนนนนนนสียงข้างเอาพอให้ลูกจอมนอนนี้ลูกยงนอนทางกลางเราเบานำจะนอนบางนันนพี่นั่นเนาะไอ้นวลตัวนอนติ๊กเด้อไปบังลูกเลยนน้องมุกน้องมุกแหละจะนอนนำพ่อแม่พี่เนาะเนี่ยก็ตัวปลาเน้อ cho bà có cho cả khi hoạt bà buồn nằm thì nó ngồi nó à lục sào lục sai cả khi hoạt nơi ta xuống cái chom để cho bà hai bay là pelin nằm đè chom chom ô lục giờ xúc mình lục rồi vô vô mặc này Nhân mình đấy, chú kia mình Nhân mình, mình không nói Mặc chút, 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 เออเพียกซ้งไรหนึเพมอ๋อเออไปเ้ปจะมนเฮ้ยดกเดดอกดอกดอกองลงลลงลงเฮ้ยพอจะเอาเนี่มาปูนี่เราจะนอนพอส่มคนพี่น้องนอนนี่เนาะเอ๊มันมันเนี่นอนนิวโอ้บอนู่นนี่เว้ย อันนี้พ่อปุณไทยแม่นกไงแล้วก็ลูกสาวมุกจะนอนนี่บ๊อบบูนนองก็จะนอนฝั่งนี้เนาะดักไฟเสารงกลางพี่พี่น้องเลยเนาะนี่นไฟเสารงกลางอยู่เลยอ๋อก็ะถือว่าบ่าวบูนนังจะได้กลางมุงพี่น,อน้องกลางมุงแล้วกันจัดการบนนอนเอาคทานสมบัย มุงหน่อยละกันไอนมุงใหญ่ใหาตอบ่ได้ไป่ไฟกว่าอ้อันมุงหน่อยแต่มันตกเสไฟเนาะกะชีเอ็ดให้เป็นหัวต้อมนี่ก็ได้๋ยวเป็นต้อมเป็มัดไปจอบกันเลยได้ได้ได้อ้าวโอเคท่านผู้ชมบ่าวบุญนำกะมบมรนีกะบชิคอมลาตุธาไปเพียงเท่านี้เนาะเิข้าวไปอื่นเถอะนี่เลื่อนเลื่อนให้อิ่มบ่าวนู่นแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเนาะและเรื่องราวต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญนำกินข้าวอิ่มแล้วก็จะเก็บนอนพี่น้องเอ้ย ฮะพบกนานาันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้บ่าวนำขนอกลับ่าสบายดีสบายดีผักชมสบายดีท่านผู้ช่มบุญวา